สวัสดีค่ะ ทำไปเรื่อยกับสิงโตจอมป่วนมาแล้วนะคะ วันนี้แม่จะพามาดูคลิปการไลฟ์สด ในช่องช่องหนึ่งของแม่นะคะ ซึ่งเป็นการไลฟ์สด ประมาณครั้งที่2นะคะ <laughs> เดี๋ยวดูไลฟ์กัน2คน <laughs> มันตลกตรงที่พี่โตเขาอะจะงับมือแม่ตลอดเลยค่ะ เขาจะเนี่ย งับ งับ งับอย่างนี้อะค่ะ ดู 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 ดูนะ ให้เนี่ย เขาจะชอบงับแล้วเขาก็จะงับแต่กับแม่คนเดียวเนาะ ในการไลฟ์สดของเราเนาะ วันนี้ก็มีคนดูอยู่ประมาณ เข้ามาดูอยู่ประมาณ 7-8 คนเนาะ ก็ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ก็ถือว่าโอเคของการไลฟ์สดของเราเนาะ ซึ่งเราไม่เคยไลฟ์สดเลย นี่ไง มาป่วนอีกแล้ว มันก็ป่วนจริงๆนะเนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังพาก อัดเสียงอยู่ มาแล้ว มาข้างๆแล้วค่ะ มากวนคือเขาป่วนจริงๆค่ะ แล้วเขาก็จะกวนแม่อยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็ไม่ไปทำเนาะ เนี่ยชอบงับ ชอบสะกิด อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ถามว่าเราโอเคไหม เราก็โอเคนะ เรารู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยๆ สิงโตก็จะชอบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาก็ <laughs> มันก็ป่วนเกินอ่ะ ชอบงับชอบอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราจะทำอะไรเราไม่ได้ทำไง เนี่ย เห็นไหม น่ะ มาแล้วเนี่ย ข้างๆอ่ะ เฮ้ย ฉันก็เหนื่อย ฉันก็เพลียเป็นนะจ๊ะ เอาจริงๆค่ะ บางทีฉันเหนื่อยเหนื่อย ฉันอยากจะนอน ฉันกินยา ฉันจะหลับ ฉันก็ไม่ได้นอน เนี่ย ตอนเนี้ย เนี่ย พากไป พากไปไม่เหมือนกับคลิปเลยนะ <laughs> คลิปไปทางหนึ่ง อีกคนพากไปทางหนึ่ง โอ้ย อีแม่หัวจะปวดค่ะ อีแม่หัวจะปวด เนี่ย มันหันหน้ามาแล้ว เนี่ย ดู ดู โอ้ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ซักใส่ เดี๋ยว เกินไปอีหลีเนาะ ดูเบิ้งเบิ้ง โอ้ย ตอนนี้มันมาทับ มันมาทับ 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 ดูนะ ดูนะ ตอนนี้สิงโตทับแม่นะคะ มันมาขึ้น มันนอนทับหน้าอกแม่นะคะ เนี่ย มันก็เกินไปเด้ ไอ้ลูกทรพี เขาเรียกว่าลูกทรพี เนี่ยสงสัยสิงโตคิดว่าชาตินี้สิงโตเกิดมาขาสั้นเนาะ สิงโตก็เลยอยากจะขายาว ตายไปเป็นเปรตน้องคงไม่รู้จักอะ น้องอยากจะไปเป็นเปรตอะ ชอบกัดชอบว่าชอบเนี่ย เนี่ย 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 เฮ้ย สะกิดอยู่เนี่ยอะ เนี่ย ในคลิปยังไงนะ ในคลิปยังไงนะ เนี่ย หลังคลิปนะ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ มันก็เหนื่อยเนาะ บางทีเนาะ เจอเนาะ แต่เขาก็เป็นยาดมของเราเนาะ เราชอบนะ ที่เขามาเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ ดู ดู เจ็บ เจ็บ ดู ดู เนี่ย เขากัดแล้วแบบ เหมือนเขาหยอกเราอะ แต่เขาหยอกแรงอะ เนาะ ด้วยตัวที่แบบว่าตัวเขาใหญ่ ตัวเขาแรงอะนะ เขาจะหยอกเราแรงๆ มานู่น นี่นั่นอ่ะในไลฟ์ก็มีคนให้เหมือนให้ดอกกุหลาบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะเราอยู่ ดิฉันก็ดีใจค่ะดิฉันไม่เคยทำค่ะดิฉันไม่เคยเป็นค่ะโอ้ย ยังไงก็ขอขอบพระคุณคนที่เข้ามาดูไลฟ์ในแอปหนึ่งของอีแม่ด้วยนะคะเมื่อกี้เนาะคือแบบ มันก็แบบจะตื่นเต้นหน่อยแต่เราก็แบบ พูดอะไรก็พูดแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยเขาเรียกว่าพูดเรื่อยเปื่อย ไป มั่วซั่ว เนี่ย เราก็พูดมั่วซั่วของเราไปไม่แน่ใจว่าใครฟังอะไรยังไงอะเนาะ ดู ไอ้สิงโตมันเก่าดู เนี่ย เสียงตีนสะกิดไอ้โต๊ะ เราเป็นคนเกาแต่นางเป็นคนสะกิดนางคิดว่านางเป็นคนเกาเองไง ชีวิตของสิงโตเนี่ยเกิดมานะสบายสุดๆสุดท้ายนี้แม่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สิงโตกับแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ